เช้านี้ที่พัทยานะครับ หาดจอมเทียน อากาศดีมากครับ คนไม่ค่อยเยอะ เช้าเช้านี่หาดสะอาดมาก เพราะมันยังไม่มีคนเล่น แต่น้ำเวลาเล่นค่อนข้างจะไม่ใสเหมือนหัวหินนะครับ จะขุ่นนิดนึง อาจจะสกปรกกว่า โดยรวมแล้วผมชอบทะเลที่หัวหิน แต่โดยรวมแล้วเรื่องที่ท่องเที่ยวที่กินที่พัทยาน่าตื่นตาตื่นใจกว่า แล้วก็เพื่อนเยอะกว่า นอนกันหลับสบาย รู้สึกปีนี้ หมาจรจัดที่นี่จะเยอะมากนะ เอาไม่เป็นไรนอนครับนอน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 นะนะเยอะมากเลยหมาจรจัด แต่เขาก็ไม่มายุ่งไม่มารบกวนเรา ดูเขาก็มีความสุขแล้วก็เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยว เดี๋ยวเราจะลองสัมผัส ขอจับหน่อยนะ ขอจับหน่อย ขอจับหน่อยลูก จับหน่อย ขอจับหน่อยครับ ห่วงตัวครับห่วงตัว โอ้ยนางห่วงตัวมากเลย ดำมานี่มา มากำลังมา นางเป็นตัวผู้ครับ มามาหาเราละ เออ มามาขอเป็นเพื่อนกันเพื่อนกันมามามานี่ดูดิเนี่ยอะไรเนี่ย ครับ เราไม่ไปยุ่งกับเขา เขาก็ไม่มายุ่งกับเรานะครับ เออ มีความสุขครับ แต่คนนี้มีความสุขกว่า เดี๋ยวเราจะซูมภาพแห่งความสุขชัดๆ อืม ครับ เมียผมคิดว่าถ่ายเขา <laughs> เออถ่ายที่ <laughs> โอเคครับ